อินนูบุเครื่องดื่มแก่นตะวันผสมโกจิเบอร์รี่และดอกคำฝอย เป็นการผสานความลงตัวของวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติ ให้ความกลมกล่อมดื่มง่าย มีกลิ่นหอม แค่ฉีกซอง ใส่ลงไปในแก้ว เติมน้ำอุ่น สองร้อย มิลลิลิตร ทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที แล้วดื่ม คุณจะได้รสชาติของเครื่องดื่มแก่นตะวันผสมโกจิเบอร์รี่และดอกคำฝอย ซึ่งไม่เหมือนใคร มีเอกลักษณ์เฉพาะ ด้วยนวัตกรรมการอบแก่นตะวันที่พิเศษทำให้มีกลิ่นที่หอมขึ้นนะครับและคงคุณค่าสารอาหารมากที่สุด แก่นตะวันจากไร่ของเราจะต้องเก็บเกี่ยวในช่วงที่มีสารอาหารสูงที่สุดของเราพิถีพิถันตั้งแต่เรื่องของการเตรียมดินการใส่ปุ๋ย ซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับสารเคมีใด ๆทำให้ได้ลักษณะของแก่นตะวันที่เหมาะที่จะเอามาทำเครื่องดื่มแก่นตะวันมากที่สุด อินนูบุดื่มง่ายได้ประโยชน์ดีต่อสุขภาพ